สวัสดีจ้า คุณยายมาแล้วจ้า สิพามาเบิ่งเห็ดเฟืองแบบโรงเรือนจ้ะ ตามคุณยายเข้าไปข้างในเลยจ้า นี่เป็นโรงเรือนเห็ดเฟืองจ้ะ เพิ่นเปิดอากาศไว้จ้ะ โรงละสองแถว แถวละสามชั้นจ้ะ จักหน่อยเพิ่นจั่งสิมาเก็บจ้ะ ดอกแรกจ้ะ เก็บเทื่อแรก มีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ มีสามชั้น รอบแรกบ่ทันหลายปานใดจ้ะ ออกฮอดทางใต้จ้า ดอกใหญ่ๆ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวคุณยายสิซูมให้เบิ่ง ใหญ่คัก ใหญ่คัก เทื่อแรกสิบ่ค่อยหลายปานใดจ้ะ เทื่อสองจั่งสิเริ่มหลาย ออกทางใต้จ้ะ บานแล้ว เสาเพิ่นเฮ็ดด้วยเสาปูนนะจ้ะ มันจั่งสิทนจ้ะ ไปจ้ะ สิพาเข้าไปเบิ่งข้างใน ดอกเห็ดดอกใหญ่ๆ จ้า ดอกใหญ่ๆ สดๆ เพิ่นขาย มีแม่ค้ามารับประจำจ้ะ ช่วงนี้กะสิราคาโลละ 70 80 จ้ะ ช่วงเมื่อกี้นี่ช่วงฝนน่ะ โลละ 100 120 110 จ้ะ ได้ราคาดี สิเป็นหน้าฝนจ้ะ หน้าหนาวสิราคา 70 80 จ้ะ มื้อนี้เพิ่นเปิดสองโรงจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกโรงหนึ่ง พุ้นจ้ะ โรงหนึ่ง โรงนี้ก็หลายคือกันจ้า ขาวจากผากเลย มื้ออื่นคงสิเก็บหลายจ้ะ ข้างล่างก็ออก เชื้อเพิ่นดีคักจ้ะ ลงทุนครั้งแรกอะอยากสูงจักหน่อยจ้ะ เฮ็ดโรงเรือน แต่ว่ารอบต่อๆ ไปกะบ่ได้ลงทุน กะลงทุนแต่ค่าขึ้นแป้ง ขี้แป้ง ขี้อะไรในการเฮ็ดเพิ่นน่ะจ้ะ โอ้ อันนี้เห็ดอันนี้กินบ่ได้เด้อจ้ะ มากับเฟือง ออกฮอดทางใต้จ้า ชั้นใต้ก็ออก ออกนี่ หลายๆ จ้ะพี่น้อง งามๆ เห็ดเฟืองสดๆ สดๆ สดๆ โรงหนึ่งเพิ่นสิมีสองแถวจ้ะ สองแถว สองแถว ตะมุตะมิ อันนี้ช่วงเที่ยงน่าสิได้เก็บจ้ะ ซุมน้อยๆ จั่งซี้ อันนี้น่าสิเก็บช่วงเช้า เดี๋ยวเพิ่นก็มาเก็บ มันหมานจ้ะ มันหมานพุ้นจ้ะ ออกมาทางใต้ ออนซอนคักจ้ะ เป็นตาเก็บม่วนจ้ะ ตุปุติปิ จ้ะ นี่ นี่นะจ๊ะ โรงเรือนเพิ่น ฝั่งนี้เพิ่นกำลังสิลงใหม่จ้ะ เพิ่นกำลังล้างโรงเห็ดแล้ว พัก